สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะ วันนี้ป้าพรมาอยู่ที่พระธาตุหริภุญชัยนะคะ จังหวัดลำพูนค่ะคุณผู้ชม ก็ คุณผู้ชมมากราบ ไหว้พระด้วยกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่ พระธาตุหริภุญชัยนะคะ
ควบคุมเข้มแข็งคุมโควิด
อ่า มี <laughs> จุดคัดกรองด้วยนะคะ ทุกคนต้องเช็คอุณหภูมิด้วยค่ะ แล้วก็ลงชื่อนะคะ เดี๋ยวป้าพรลองปุ๊บ สามสิบห้าจุดแปด <laughs> พี่แดงดู พี่แดงลงชื่อด้วยนะ คุณผู้ชมถ่ายทอดสด ถ่ายทอดสดอาจารย์ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะ เยี่ยม สนุกสนาน อืมคุณผู้ชมสวยงามมากอีกแล้ว สวยงามอีกแล้วคุณผู้ชมนี่
ทางทางทางเหนือเนี่ย ศิลปะเกี่ยวกับวัดวาเนี่ยจะเป็น
ศิลปะเขาสวย
จะเป็นสไตล์ล้านนาหมดเนาะ เป็นสไตล์ล้านนาสไตล์เดียวคล้ายๆกับหลวงพระบาง
สวัสดีค่ะ <laughs> ผู้ชม ให้ดู เดี๋ยว เฮ้ย อืม กำลังจะมีงานเลยคะ
หนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
หนึ่ง
คุณผู้ชมพรุ่งนี้รอสิบจะเสด็จมาที่นี่นะคะ
หนึ่ง
ตอนนี้เขากำลังจะตกแต่งสถานที่นะคะ
อ่าไม่เห็นหมู
นี่
หนึ่งสอง
วันนี้เป็นวันที่
หนึ่งสอง
ยี่สิบเอ่อ ยี่สิบสองนะคะ ยี่สิบสองธันวา สองพันห้าร้อยสิบสามนะคะ รอสิบจะเสด็จมาที่นี่นะคะ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ
หนึ่ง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  หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสาม
กำลังจะตัดตกแต่งสถานที่
หก เจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ ห้าห้า ลองทำที่ประทับหน่อย
ผ้าไหมสวยมาก
หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม ก็ มือเริ่มไม่บอก หนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม สี่
นี่คือองค์พระธาตุหริภุญชัยนะคะ คุณผู้ชม
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ หารถเข็นชิ้น หนึ่ง สอง อี หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งรอบสุด หนึ่งสองสาม
<laughs>
หนึ่งหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้า หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ทดสอบหนึ่ง
อืมมุมนี้ ให้เห็นพระธาตุมุมนี้
อืมเห็นพระธาตุอยู่ตรงนี้
พระธาตุมุมนี้เหลือง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อารามตะการตาเลยค่ะคุณผู้ชม
เออนี่อันนี้เขาเตรียมรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัวไง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ใช่พรุ่งนี้
พระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาพระราชทานปริญญาบัตรที่นี่
เก้า หนึ่งสองสาม
ที่หริภุญชัยเอ้ย
หนึ่งสอง
พระธาตุหริภุญชัย
ที่ ที่ลำพูนเหรอ
จังหวัดลำพูน
แต่แต่อาจจะ
แต่ก็จะมามาที่วัด
อาจจะเสด็จมาที่นี่
ขอโทษค่ะ
หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม
ชอบถ่ายรูปเดี๋ยวก็ชอบถ่ายรูป
สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า
อืม
เขาชอบถ่ายรูปกัน
หกเจ็ดแปดเก้า
อืม
<laughs> นี่ถ่ายรูปทีมถ่ายรูปค่ะ
เราก็ทีมไทยลงตรงนู้น
มือไว้งานกดไลค์แทน
สามสี่
มือไว้ที่เดิมกดไลค์
ช่างภาพ
อีกครั้งนะครับ ตรงนี้สวยจริงๆนี่ไง
ตรงนี้สวยจริงๆเลยเหรอคะ ใช่ สวยมาก สวยมาก สวยมาก
สามสี่
พระธาตุเต็มองค์
ยี่สิบยี่สิบยี่สิบ
<laughs>
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
แต่ตรงนี้จะไม่เห็นค่ะ
คนสุดท้ายสี่สิบนะครับ
ต้องเห็นค่ะ
สามสี่ สาม
คุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างคะ เอ่อพระธาตุหริภุญชัยนะคะ จังหวัดลำพูนนะคะคุณผู้ชม ถ้าใครผ่านมาเส้นนี้นะคะ แนะนำให้แวะมากราบพระธาตุนะคะ สวยมากสีเหลืองอร่ามเลยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ห้องน้ำที่นี่บอกเลยว่าสะอาด สะอาดนะคะกลิ่นหอม
หอมด้วย เข้าห้องน้ำมาตั้งไม่รู้กี่ที่
อ่า
มีห้องน้ำที่หริที่วัดเนี่ย
มา มา โฆษณาห้องน้ำให้
เออ ห้องน้ำมีกลิ่นหอมเหมือนเหมือนกลิ่นกำยานน่ะ
หอมสะอาด อ่าโอเคนะคะคุณผู้ชมนี่คือบรรยากาศรอบๆหน้าพระธาตุหริภุญชัยนะคะคุณผู้ชมคะก็เชิญเอ่อชวนชวนคุณผู้ชมนะคะแวะมานะคะแวะมาตอนนี้เรามาช่วงเย็นพอดีประมาณสี่โมงเย็นโอ้อากาศกำลังดีแล้วค่ะไม่ร้อนด้วยนะคะคุณผู้ชมคะก็ขอบคุณนะคะคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามขอบคุณเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะที่มีให้ตามใจฉันเสมอมานะคะทุกไลค์ทุกแชร์ที่คุณผู้ชม
เออ
กดไลค์กดแชร์ให้นะคะเอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะคลิปนี้ป้าพรบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้มายิงจะทำไมเนี่ย ออกมายิงข้างนอกกันให้หมด แล้วรูปสุดท้ายจะถ่าย มูมูมู หมดหมดเร็ว มูมูมู เขาถ่ายกันไปแล้ว มาลงข้างล่างมั่ง ลงล่างมั่งเชิญลงมาถ่ายรูปข้างล่างครับ
ครับ
เชิญลงมาถ่ายรูปข้างล่างครับ เร็วเร็วเร็วลงมาถ่ายรูปข้างล่างกันครับรบกวนหน่อยครับ อ่ะจัดฉากเลยพอ เร็ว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 หน้ากระดาน ลงมาครับลงมาบนถนนเลยครับ
นั่งนั่งหน่อยก็ได้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ จะลุกขึ้นไหม
ใครที่ยังไม่ใช่แก่นะ เอาครับมา ตอนนี้กำลังจะถ่ายออก YouTube ทั่วโลก ไม่เบานะพวกเราเนี่ย เหลือแต่ดาวอังคารเท่านั้นแหละ เอากดไลค์ สี่
ต่อไป
ครับผู้ชม